เหมือนคำว่ากุศลเนี่ย
อืม
กุแปลว่าชั่ว สละนี่แปลว่าทิ้ง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่ากุศลเนี่ยแปลว่าทิ้งชั่ว
อ๋อ
ทิ้งสิ่งที่ชั่วสิ่งที่ไม่ดีออก
อ๋อ
ต้องใช้ความฉลาด คนไม่ฉลาดเนี่ยคนไม่มีกุศลเนี่ย ก็คือเอาดีเข้าตัวเนี่ย ถูกไหมแต่ชั่วไม่ได้สละ อันนี้คือพวกที่บ้าบุญแบบที่ว่า ไม่ใช้ ความฉลาด ในการสละความชั่วจริงๆบุญเนี่ยมันต้องเอาไว้เป็นเครื่องสละความชั่ว ถูกไหมบุญไม่ใช่เป็นการเพิ่มตัวตนเพิ่มอัตตาเนี้ยผิดทาง
อืม
นะฮะ เพิ่มอายุ เพิ่มความ ร่ำรวย เพิ่ม ความ มีตัวตน อันนี้เป็นบุญที่ไม่เป็นกุศลเนี่ย
อืมอืม
ก็ถึงว่าให้คู่กันเขาเรียกบุญกุศลบุญกุศลเห็นไหมฮะ
ครับ
บุญมันเป็นเพียงฐาน พูดง่ายๆก็คือเป็นสมถะ
อืม
แต่กุศลเนี่ยเป็นวิปัสสนา
อืมชอบชอบ
ต้องมีกำลังบุญ แต่ก็ต้องมีความแหลมคมของกุศล ที่หลวงตาพูดว่า ฟันต้องใช้แรงแล้วก็ใช้คมมีดด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย